ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Diablo 2 Resurrected กันต่อนะครับ คงต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์วิกฤตอีกรอบหนึ่งแล้วหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยบาเอลเนี่ยได้หลุดจากการจองจำและสิ่งที่น่ากลัวก็คือถ้าบาเอล เดียโบและเมฟิสโตเจอด้วยกันเนี่ยแน่นอนว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นกับ Sanctuary ที่เราอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้อง รีบช่วยเหลือแล้วก็ทำการค้นหาสามพี่น้องปีศาจนั้นให้เจอนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน
Good to see you.
สถานที่คูลัสนั่นแล้วนะฮะซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ย ตอนท้ายๆ part ที่แล้วเนี่ยมีคนได้บอกว่าตัวฮาริเนี่ยได้บอกว่าที่นี่เนี่ยมีกองทัพของเมฟิสโตเนี่ยโจมตีอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าเราจะเจอกับเมฟิสโตในสถานที่แห่งนี้หรือเปล่านะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องทักทายเดคัตเคนแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะเขา มา
I've not set foot in glorious Kurast for many years,
ถามเรื่อง quest เลยคือ มี quest มาตลอด แล้วก็
but I never would have imagined it could be so
ด้วยในลักษณะ คำถามเนี่ย
corrupted.
quest ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
Certainly this must be Mephisto's work.
คือเคนเนี่ยเขาไม่ได้มาที่นี่ นานแล้ว แต่
You'd best get going, my friend.
แน่นอน ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันดู เละไปหมดเลย
Diablo and Baal are still out there,
น่าจะเป็นในส่วนของเมฟิสโตเนี่ยเป็นคนบุกมานะ
and you must find them.
ฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องตามหาให้เจอว่าเมฟิสโตเนี่ยอยู่ที่แห่งไหนนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า quest ต้องหาก่อนว่า quest มันอยู่ที่ไหนนะครับเพราะเคนแค่ทักทายว่าเขาไม่ได้มาที่นี่มานานแล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยโดนทำลายหรือว่าโดนบุกรานเนี่ยโดยเมฟิสโตแน่นอนนะฮะ ดูรอบเมืองแล้ว quest มันไม่มีให้ขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกแป๊บนึงมีอะไรเปล่าเอ๊ะ Dark Wanderer เหรอ เฮ้ยไอ้นาย นายจะหนีไปไหน เฮ้ยมันเดินไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะหยุดก่อนอ้าว หายตัวไปเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ากลายเป็น monster เฉยเลยแล้วก็เอาตีเข้าไป ปลุกผีก่อนปลุกกระดูกก่อนปลุกให้หมดปลุกให้หมดอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวบอกก่อนว่าตอนนี้เราเลเวล26แล้วส่วน skill เนี่ยก็อัพ Skeleton Mage ให้สามารถปลุกได้3ตัวแล้วก็จะพยายามเน้นskill Mastery ของ Golem กับตัว Skeleton Mastery ก่อนเพื่อให้2ตัวนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปสำรวจเมือง กับสถานที่แห่งนี้ก่อนว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจไหม อันนี้อะไรเนี่ย Monster Golem หรอ เป็นต้นไม้ยักษ์เฮ้ยมีใครยิงมานี่ไอตัวเล็กเป่ากระสุนโอ้ my god ว้าว monster ใหม่มาแล้ว ดูสิจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ก็ตีเข้าไปอย่างนั้นแหละโบสเปียช่วยข้าด้วย เฮ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากเพราะว่าเลเวลเราก็ ถ้าเทียบง่ายๆคือเราก็เลเวลมาสูงระดับหนึ่งแล้วนะถ้าเกิดเทียบ ตามมาตรฐานอะเพราะว่าปกติอะถ้าตอนสมัยก่อนเนี่ยประมาณเลเวล20กว่าๆก็มา Act 3กันแล้วล่ะถ้าเกิดใครไม่ได้ไปซีเรียสเอ้ยแต่ว่าแต่ไอตัวเล็กเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god โอเคมันก็ไม่ได้ค่อยถึกเท่าไหร่ อยู่ไหน เอ้ยนี่ไงเจอตัว Shaman แล้วฮัลโหลอ้าว อยู่ไหนอยู่ไหนทุบไป ไม่มีอะไรแล้วไปสำรวจกันต่อละกันว่ามีอะไรแถวนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะมี quest ขึ้นน่ะ quest บอกว่าให้ถามเคนเกี่ยวกับอัญมณีฟิเจรีนนะฮะ นี้เหรอ เก็บไปก่อนสิ มีอะไรไหมไปหาเคนแป๊บหนึ่ง ว่าอัญมณีนี้คืออะไร เคนเราเอาของมาให้ มันมีของให้ ท่านดูนิดนึง
Back in Lut Gholein, Meshif told me he had a fondness for jade figurines.
อ่ะย้อน กลับไปที่ รากูรินเมซิกันได้บอกฉันว่าเขาเนี่ยได้เจอ
On his trading voyages, he collected an odd assortment of such small statues.
ตัวอัญมณีฟิเจรีนนะฮะ ซึ่งเป็นของ ล้ำค่าที่เขาใช้ในการขายมากๆอาจจะนำไปให้เขาดู
I would show him your figure.
ก็ได้นะ โอเคไปหา เมชิฟก่อนเมชิฟเป็นคนที่พาเรามายังฝั่ง คุลัสนั่นเองเป็นของสำคัญงั้นหรือ มาแล้วเมชิฟ
Well, I gave you my word and brought you here as promised.
โอ้ และ เจ้าก็ได้ นำของสิ่งนี้มาให้กับข้าแล้ว
By all that's still holy,
แต่ว่า
I wish I'd never returned to this accursed place.
ของชิ้น นี้เนี่ยมัน ไม่คิดว่ามันจะกลับไปใน สถานที่ที่
This fetid jungle can't be the fair Kulok.
ควรจะอยู่นะ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอ กว่าเราปีศาจอยู่
Where is he?
ที่ไหน
That jade figurine will complete the set I was collecting.
แต่ว่า อัญมณีอันนี้เนี่ย
Here,
ตัวเจดอันนี้เนาะแผ่นหยกตรงนี้เนี่ย
I've had this statuette of a golden bird for years, but I consider it a fair exchange.
เป็นของ ที่ใช้กับรูปปั้นนกสีทองเมื่อหลายปีมาก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้นต้องถามหาเคนเกี่ยวกับ Golden Bird คือนกสีทอง เหมือนกับเป็น เครื่องเนี่ยนกสีทอง ก็คือเราให้ไอตัวรูปปั้นนั้นไปแล้วใช่ปะแล้วก็ตัวของเมชิปเนี่ยก็ให้ตัวนกสีทองมาให้กับเรา ก็ต้องดูว่านกสีทองคืออะไรเช่น
I've read legends about a sage named Kuile who studied the mysteries of life beyond death.
ฉันเคยได้อ่านตำนานมา ก่อนเกี่ยวกับ นักปราชญ์ที่ชื่อว่าครูเลนะฮะ เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องลึกลับของชีวิต
If I remember correctly,
ที่เหนือกว่าความตายเท่าที่ฉันจำได้แล้วก็
his ashes were ensconced within a golden statuette.
เถ้าถ่านกระดูกของเขาเนี่ยน่าจะ อยู่กับ
It was a very strange tale.
รูปปั้นสีทองอันนี้แหละมันน่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก หืม เดี๋ยวนะ รูปปั้นนี้มีเถ้าถ่านอยู่งั้นหรือ แสดงว่าเราต้องไปหาคนที่ชื่ออัลกอร์นะฮะ อัลกอร์อยู่นี่ฮัลโหล
Ah, the golden bird of Kuile.
เจ้านกสีทองของครูเรขอบคุณมากเพื่อนยาก
Thank you, my friend.
ฉันเนี่ยทำตัวเองยุ่งตลอดเวลาเพราะ
Busy yourself while I experiment with the ashes within it.
ฉันมีงานทดลองที่ต้องทำ
Then return and see.
เอาละ อ้าวยังไงต่อ เอาของกลับไปที่เอากอเพื่อรับรางวัลใช่ไหม
Greetings.
เดี๋ยวนะ
From the ashes of Kuile.
อ๋อนี่ไง ทีนี้เขาให้ยาเรามาแล้ว ยานี้จะทำให้เราเพิ่มเลือด 20 point ทันที อ้าวแล้ว quest ก็จบแบบนี้ดื้อๆเลยเหรอคือไปตี monster elite ตัวเมื่อกี้แล้ว quest ก็จบอ้าว เฮ้ยง่ายง่ายง่าย quest แรกยังง่ายอยู่ แล้ว quest ที่2ข้าต้องไปหาใครล่ะไม่มีเลยเหรอ เอา quest ที่ 2 ใช่ไหมใช่ไหม
Greetings.
ฮัตรีมา แล้ว
As I told you before,
อย่างที่ฉันบอกก่อนหน้านี้เนี่
I placed an enchantment upon the dark side in order to keep the demons at bay.
ย ฉันเนี่ยได้เตรียม ตัวในการพัฒนาอะไร บางอย่างด้วยกันเพื่อปกป้องกัน
But lately, the enchantment seems to be weakening.
ไม่ให้เหล่าปีศาจบุกเข้ามา แ ต่ว่าการป้องกันแบบนี้เนี่ยก็ดูอ่อนแรงลง
If memory serves me correctly,
เท่าที่ความทรงจำของฉันถูกต้องแล้วก็
there is a holy Skaksumi blade
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ดาบ
can be vital as the enchantment.
สกาซิมิ
The blade is called the Gidbinn.
ซึ่งจะใช้ ซึ่งดาบนั้นเรียกว่าเป็น
Find it,
กริบินนั่นเองตามหามันแล้วสถานที่
and our sanctuary here will remain safe.
แห่งนี้เนี่ยจะปลอดภัย อ้าว มีของศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยงั้นหรือ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตามหากิดบินที่อยู่ในเฟรเยอร์ jungle คือป่าเฟรเยอร์นั่นเองนะฮะ ไปเลย มาต่อ เอ้า เคนมีอะไรหรือเปล่า
Never forget that your ultimate purpose here in Kurast is to destroy Mephisto.
อย่าลืมจุดมุ่ง หมาย สูงสุดของเจ้าที่อยู่ ใน คูราแห่งนี้คือต้องกำจัดเมฟิส โต
The ancient Horadrim imprisoned the Lord of Hatred inside the Guardian Tower that is located within the temple city of Travincal.
โฮราดิมโบราณ ได้ขังเจ้าแห่งความเกลียดชัง ไว้ที่หอคอยผู้พิทักษ์ซึ่ง ตั้งอยู่ใน วิหาร City of Travincal นั่นเอง
Know this, friend.
และอย่างที่รู้เพื่อนยาก
The only way to gain entry to Mephisto's prison
ทางเดียวที่จะ เข้าไปหาคุกที่ขังเมฟิสโตได้ก็คือจะต้องทำลาย
is to destroy the artifact known as the Compelling Orb.
ตัว เครื่องรางบางอย่างที่ร่ายเวทมนต์ออฟโบราณเอา
Mephisto used this device to control the Zakarum priests and their followers.
ไว้ เมฟิสโตเนี่ยได้ใช้เครื่องอันนั้นเนี่ยใน
The orb can only be destroyed with an ancient flail imbued with the spirit of the one incorruptible priest.
การควบคุม นักบวช ซาคาลุมและ เรา ผู้ติดตามเขาและออบแห่งนี้เนี่ยจะถูกทำลายโดยใช้
Soon after his imprisonment,
ไอตัว กระบอง โบราณที่ใส่วิญญาณของ
Mephisto worked his evil corruption on the Zakarum priesthood.
คนที่ไม่ได้ถูกแปดเปื้อนของนักบวชคนนั้น
All were turned to his dark ways,
และหลังจาก ที่เขาถูกคุมขังเมฟิสโตเนี่ย
save one,
ได้ทำการควบคุมโดยใช้ พลังของสาราคมเนี่ย
Kalim, the K-Hagan of the High Council.
ต่างๆแล้ว ทำให้เขาเข้าสู่ด้านมืด
Mephisto directed the other council priests to slay and dismember Kalim,
คาริมเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นสภาชั้นสูงนะเมฟิสโตเนี่ย
and then scatter his remains across the kingdom.
ก็ได้ควบคุม เรา นักบวชคนอื่นๆในรวมถึงคาริมด้วยเช่นกัน
The priest Sankakur succeeded Kalim as K-Hagan,
โอเค นั้นเนื้อเรื่องก็ จะเป็นประมาณว่าตอนนี้เนี่ย
eventually becoming the embodiment of Mephisto here on the mortal plane.
เมฟิสโต เนี่ย เขาถูกขังอยู่แล้ว
The corrupted High Council fashioned an orb to control the rest of the Zakarum faithful, and used their powers to hide the lair of their master from mortals.
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาควบคุมเหล่าบรรดานักบวชทั้งหลายแหล่ ที่ คอยกักขังเขาไว้แล้วก็ใช้เขา นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเกิดขึ้นคือเราต้องตามหาตัวกระบองหรือตะบองเนี่ย แหละที่ เป็นของคาริม ซึ่งมันถามว่ามีอะไรบ้าง
Your task is to collect the scattered relics of Kalim,
ต้องรวบรวมหัวใจสมองและดวงตาของเขา
his heart, his brain, and his eye.
แล้วใช้โฮโลดิมคิวเนี่ย ในการทำให้ได้คาริม
Then, using the Horadric Cube,
เฟลตัวนี้กลับมานั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อใช้เสร็จปุ๊บ
transmute Kalim's flail with his relics.
เรา สามารถทำลายไอตัว orb นั้นได้แล้วก็เข้าไปใน
Once this is accomplished, you must
พื้นที่ของเมฟิสโตนั่นเอง quest ที่ 3 โผล่มาแล้ว เพราะฉะนั้นคาริมน่าจะเป็นคนที่แบบเป็นนักบวชชั้นสูงที่ไม่ได้ถูก เมฟิสโตควบคุมนะฮะ นั้นเดี๋ยวเราไปทำ quest ที่ 2 ด้วย แล้วก็ quest ที่ 3 แต่ quest ที่ 3 เดี๋ยวก่อนนะ Search for his eye คือหาดวงตาเขาในถ้ำแมงมุม วงนี้เน้นถ้ำแมงมุมอีกแล้วเหรอ โอ้โห ต้องเจอแมงมุมอีกแล้วอะเพื่อ quest ให้สำเร็จนะฮะ ไปเจอแมงมุมก่อนก็ได้ ตัวใหญ่บันเริ่มเทิมวิ่งมาด้วยความรวดเร็วแบบนี้ ชัดเลย มี Elite Boss อยู่แถวๆนี้ อยู่ไหนหน้า อยู่ไหน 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 ตีก่อน ตีก่อน โอ้โห skeleton รวดเดียวเท่านั้นแหละ นี่ไงเจอแล้ว ตัวการอยู่นี่ สาบเข้าไป สาบเข้าไปอย่างนี้แหละ skeleton ขิดเรียบร้อย เอาแล้ว อ้าว เสร็จ เสร็จทันที ทีนี้เก็บ mana ก่อน mana จะหมด ก็ไปตามหาถ้ำแมงมุมกันต่อ อยู่ไหนนะ มีใยแมงมุมแบบนี้ หนาๆเตอะๆแบบนี้ ชัดเลย นี่แหละคือรังแมงมุมของมัน โอ้ my god แมงมุมแมงเอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมแมงมุมมีตัวนี้ด้วยล่ะ เดี๋ยว มันใช่เหรอทำไมมีเจ้าพวก maggot อยู่ในนี้ด้วย เอ๊ะยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้โห ตัวแดงแป๋เลยโอ้ my god โอ้โห เนี่ยแล้วมันดีไซน์ใหม่แบบแมงมุมนี่คือแบบ เหมือนจริงแบบสีชัดเจนแจ๋วแหววเลยไม่สงสารคนกลัวแมงมุมบ้างเลยนะเนี่ย เพื่อให้มันผ่านไปได้เราก็ต้องหาทางไปหาอะไรนะหาตาก่อนดวงตาอยู่ไหนไม่รู้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเกิดถึงป่าเฟรเยอร์นะฮะ เป็นแมงมุมไม่พอแมงมุมตัวนี้ยัง warp ได้อีกอ้าวยังไม่ทันได้ warp เลยมันไปก่อนซะแล้ว ลาก่อย อุ๊ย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 ข้าว่าข้าเจอกล่องแล้วล่ะแต่กล่องนั้นมันมี monster เฝ้าอยู่ monster เฝ้าดุมากแล้วมันสาบได้ด้วยเอาล่ะตีเข้าไป สาบไปสาบคืน สาบมาสาบกลับประมาณนี้แหละอันนี้เดี๋ยวเปิดกล่องก่อนกล่องมีอะไรไหม เฮ้ย เรียบร้อยข้าได้ดวงตาคาริมมาแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาสมองที่ Freyer Dungeon นะฮะเอาล่ะก็เป็นสถานที่เดียวกันเลยนะเดี๋ยวเราไปป่าเฟรเยอร์เลยแล้วกันนะฮะอันนี้คือดวงตาที่ได้มานะฮะเก็บใส่ไปในคิ้วนี่ก่อนนะฮะ ออกจากถ้ำแมงมุมกันเถอะเดี๋ยวแมงมุมมาอีกรอบหนึ่งกลัวแล้ว warp ที่ Spider Forest นะฮะนั่นสถานที่ต่อไปเราต้องไปหา Great Marsh ก่อนแล้วก็ Freyer Jungle โอ้โห ก็ถือว่าอยู่แบบไอ้นี่นะอยู่ไกลเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปหากันก่อน Great Marsh มาแล้วอยู่ไหนนะ สถานที่แห่งนี้จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งก่อนที่จะไปเจอ Freyer อะไรนะป่า Freyer นั่นเองทีนี้โอ้โห เดี๋ยวว่า monster มันเริ่มตัวเล็กแล้วก็มองยากแล้วล่ะ ต้องค่อยๆค่อยๆสังเกตดีๆนะตัวมันจะเล็กเท่าแบบเล็กยิ่งกว่าคนอีกอะ นี่เนี่ยต้องให้แบบลูกสมุนเราแบบไปตีอะถึงจะเห็นว่าแบบมันตีตัวไหนอยู่ ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว มันมีตัวอะไรอยู่ในน้ำด้วย โอ้ออกมาเป็นตัวเบ้อเริ่มเลย งูครองเหรอหรืองูน้ำใช่ไหม ไม่ใช่หรือเปล่ามันหายไปแล้วน่าจะขิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อุ๊ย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 ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว มันเป็นเงาอะ เขามีศัตรูตัวใหม่อีกแล้วอ้าวๆๆๆอันนี้เจอตัวแชมเปี้ยน โอ้ my god โอ้โฮ เฮ้ย สนุกและ act นี้ monster ตัวใหม่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่า skeleton ไปแล้ว มันทุบอะไรของมันอยู่นั่นน่ะ อ๋อ ตีก่อนตีก่อน สาบส่งก่อนสาบส่งก่อน ใจเย็นใจเย็น อยู่ไหนอยู่ไหน skill นี้คือที่ยิงมั่วๆนี่ไม่ได้อย่าตกใจนะคือ ตัว monster มันเล็กมากอะเล็งยากอยู่เหมือนกัน กบ อันนี้เป็นกบ กบขึ้นมาจากหนองน้ำ ไปอีกหนึ่งตัว เจอ warp แล้วอ่ะกด warp ไปก่อนแล้วก็ Player ดัน Jungle อยู่ไหน อันนี้ยังหาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยว ลองค่อยๆเดินหาไปเรื่อยๆก่อนละกัน Player Jungle นะฮะ ต้องบอกก่อนว่า Player Jungle มันจะอยู่ตรง Spider ป่าแมงมุมนะฮะ เมื่อกี้เดินแบบหาใน Great Mart ไม่เจอเว้ย เลยแบบเดินกลับมาที่ไอตัว Player Dungeon ดูอะก็ ไม่ใช่ กลับมาที่ป่า Spider แล้วก็เจอทางเข้าป่าPlayer ทันทีนะฮะ ก็เลยใช้ map ตัว อันนี้จะเป็น map ใหญ่ที่สามารถ setting ได้ในส่วนของตรงนี้ คือ ตอนแรกเนี่ย map เนี่ย ถ้าเป็น default เนี่ยมันจะเป็น map ใหญ่ แต่อันเนี้ยคือเราเซตเป็น map เล็ก มันจะได้แบบช่วยดูได้ง่ายขึ้นด้วย อันนี้จะเป็นประมาณนี้แหละนะฮะไปเดี๋ยวเราตามหา warp แล้วก็ทำภารกิจ 2 ภารกิจนี้ก่อนละกัน คือตามหาตัวกิดบินกับในส่วนของสมองของคาริมนั่นเองเจอ warp แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่เจอ กิดบินเลยนะฮะ ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แล้ว Swamp Pit มันต้องเป็น Freya Dungeon นะฮะ เอ๊ะตรงนี้ อ้าว กิดบินนี่ ไหน อ้าว จุดไฟ แล้วยังไง มี monster มาเหรอ อุ้ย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  monster มา monster มาเป็นชุดเลย จุดไฟเสร็จมันก็มา ทีนี้ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวทองอยู่ไหน อ้าว เจ้าอีลีบอสอยู่ไหน อ้าว นี่ไง กิดบิดมาแล้ว ขอบพระคุณอย่างยิ่ง เรากลับเอากลับไปให้โอมัสนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนกลับขอสำรวจแถวนี้นิดนึง เฮ้ย Player Dungeon อ่ะ 2 quest พร้อมกันชั้นที่ 1 เรามาดูกันสิว่าชั้นนี้มีอะไรบ้าง อยู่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 เดี๋ยวโอ้โหต้องบอกก่อนว่าAct 3 monster มันจะเยอะตัวเล็ก แล้วมันจุกจิกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นสาย ระยะประชิดเนี่ยน่าจะชอบ แต่ว่าสายเวทเนี่ยมี skill AOE อ่ะก็จะสามารถช่วย ท่านได้อย่างดีนะฮะ อันนี้ก็บอกไว้คร่าวๆนะฮะ แต่บางคนถ้าเป็นสายเวทแบบ Sorcerer อย่างเงี้ย ถ้ามี skill AOE อ่ะสบายอยู่แล้ว แต่ Necromancer เราเนี่ยคือต้องค่อยๆแบบใจเย็นกับมันนิดนึง แต่ในอนาคตเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับบิวของเราแล้วล่ะ เฮ้ย มีไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ปลาไหลปะ อ้าว ปลาไหลหาย มี อุ้ย อุ้ย ในนี้มีปลาไหล แต่ปลาไหลปล่อยพิษด้วย เงิบไปสิ เราเนี่ยเงิบ ชั้นที่2 มีกี่ชั้นก็ยังไม่รู้นะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ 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 my god อันนี้เป็นนกสายพันธุ์ใหม่ สีใหม่ด้วย เพิ่มเติมก็คือยังดูดมานาเราเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เฮ้ย ยังมีอีกชั้นหนึ่ง ยังมีอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าชั้นนี้ จะมีของที่ต้องการหรือเปล่า หรือมีชั้นต่อไปไหม ยังไม่ทราบได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สถานการณ์มัน เงียบๆนะ นี่เดินมา ก็ไกลสักนิดนึงแล้วอะ ยังเงียบๆอยู่ ยังไม่มีอะไรนอกจากว่า stamina หมด เงียบมากอะ เดี๋ยว เงียบๆแบบนี้ เซอร์ไพรส์อะไรเราไหมเนี่ย ไม่น่าไว้ใจ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้ว วาย มันคือตัวอะไรอะ ปลาไหลพิษเหรอ ดูดิ โดนพิษกันเป็นทั่วหน้าเลย อุ๊ย อุ๊ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 นี่ไง ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว ยังมีตัวมาต้อนรับอยู่นิดนึง นึกว่าแบบเงียบๆ จะไม่มีมอนแล้ว อู้ เจอตัวสีทอง โอ้ my god ยังไงดี นี่ไง มีกล่อง มีกล่องให้เก็บ เดี๋ยวเราขอเก็บอันนี้แป๊บนึงนะ เก็บเลือด งกงก ตอนนี้คือแบบช่วงที่ทำมา หากิน
I can't carry anymore.
โล่ เอาโล่เต็มเหรอ ไหนดูสิ มาใส่ไว้ในนี้ก่อนละกัน เพื่อความปลอดภัย แล้วนี่เป็นกล่อง อุ๊ย ได้อะไร ได้สมองมาแล้ว ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปตามหาหัวใจของคาริมที่อยู่ ท่อในคุลัสบาซ่า นั่นเอง เอาละ เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองก่อนเพราะเราได้กิตบิดมาแล้วเช่นกันฮะ โอ้โห อันนี้สมองก็คือสมองจริงๆเลย อันนี้ให้ดูนะ โอ้โห สมองของแท้ อ่ะ กลับไปก่อน แล้วก็ดาเคนเคน
This is most fortunate.
เอาล่ะโชคเราดีมากเลย
Khalim's brain knows Mephisto's weakness.
เรา ได้สมองมาแล้ว ซึ่งสมองนี้จะทำเป็นจุด อ่อนของเมฟิ
Place it in the Horadric Cube along with Khalim's other relics,
สโตนั่นเอง เอามันไปไว้ใน Horadric Cube นะแล้วก็
the Eye, the Heart, and the Flail.
หา ส่วนเฟลให้เจอ ส่วนหัวใจให้เจอละกัน เดี๋ยวตามหาหัวใจกับ เฟล มันบอกให้หาหัวใจก่อน นะฮะ อยู่ในนี้ อันนี้ โอมัส อยู่นี่
Good day.
ออมัส
You have done well, noble hero.
เจ้าทำงานได้ดีมาก เจ้าฮีโร่
Ormus congratulates you.
ผู้มีชื่อเสียง
The old spirits of Skatsim will watch over you for returning their sacred blade.
ออมัสยินดีกับเจ้า ด้วย วิญญาณเก่าแก่ ของ สกัตทิมเนี่ย
Now,
จะดูแล
after all these years, Ormus will once again use his powers to protect the innocent from the shadow.
ดูเจ้า อย่างห่างๆแล้วก็กลับไป ที่ดาบศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง และด้วยหลายปีทางมาเนี่ย โอมัสเนี่ยจะใช้พลังของเขาเนี่ยในการปกป้อง
The spell that protects the dark side shall now...
เราผู้คน จากเงา มืดทั้งหลายนี้นั่นเอง ก็คือว่า ให้ไปคุยกับอาชิร่าต่อ อาชิร่าอยู่ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไงอาชิร่า
Now that fewer of the Iron Wolves are needed to guard the dockside, some of them have volunteered to accompany you free of charge.
เอา ล่ะ เฮ้ย ไอรอนวูฟ ต้องการ ปกป้องคนแถวๆนี้นะฮะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เอ๊ะ อาชิร่าเหรอ อาชิร่า ทุกคนจำชื่อนี้เอาไว้นะ อาชิร่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวค่อยไปบอกตอนจบเกมละกัน คิดว่าใช่ คิดว่าใช่แน่ๆ เพราะเมื่อกี้พูดถึง Iron Wolf ด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปบอกตอนจบเกมกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ให้คุยกับโอมัสอีกรอบนึง เมื่อกี้ สามารถจ้างผู้ช่วยได้เช่นกันนะของ Act 3 อันนี้ โอมัส ทำพิธีก็คือ อ๋อ เอากิดบินเนี่ย ไว้อยู่ตรงนี้นั่นเอง กิดบิน
This magic ring does me no good.
ด้วยพลังเวทมนต์แห่งนี้เนี่ย
Here, wear it proud.
เวทมนต์แหวนเหรอ แหวนเวทมนต์ใช่ไหม โอ้โห แหวนเวทมนต์ stat ก็ดีอยู่นะ แล้ว quest ก็จบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปตามหาหัวใจคาริม อีกรอบหนึ่ง ซึ่งสถานที่มันอยู่ตรงไหน มันอยู่คูลัสบาซ่านะฮะ ก็เดี๋ยว สำเร็จ quest ในเมืองนี้ก่อนว่าแบบเมืองนี้มี quest อะไรให้ทำเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มีอัลกอร์มี
Hello!
quest ให้เราทำ
It pains me to waste time with you, so I'll get right to the point.
มันสร้างความเจ็บปวดทำให้ฉันเสีย เวลามากเลยนะเนี่
There is a very special book which you must find for
ยเอาเลยละกันฉันขอ
It was written long ago by a sage known as Lam Essen, who studied Skeksean magic and the effects of the prime evils on the mortal world.
พูดตรงๆเลย กันนะ มันมี หนังสือที่ พิเศษมากๆที่ เจ้าจะต้องตามหาให้ กับฉันด้วย มันเป็นหนังสือสำหรับ นักปราชญ์ที่ชื่อว่าแลมเอเซนนั่นเองซึ่ง
The Black Book was lost when the children of Zakarum took over this land.
ฉันจะต้องเอามันมาให้ได้
Now you must reclaim it without delay.
เพราะว่า หนังสือเล่มนั้นเนี่ยน่าจะมีความรู้อะไรบางอย่างใช่ไหม โอเค เขาบอกว่าให้ไปที่ 6 วิหารที่อยู่ในบาซ่า ทั้งบาซ่า ทั้งอัปเปอร์คูรัส แล้วก็คอสเวย์ เพื่อตามหา ตัวตำราแลมอีเซนส์นั่นเองนะฮะ ซึ่งอาจจะมีบันทึกความรู้อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นก็ได้ คำว่า tome เนี่ย มันจะมี tome ลงท้ายด้วย B กับ E ใช่ป่ะ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่า เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบจำสลับกันตลอด ไอ้ tome ตัวนี้มันจะเป็นแบบพวกหนังสือตำราอะไรบางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจบกันประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนื้อเรื่องมันจะยาวไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าว่าใน part หน้าเนี่ยเราจะสามารถหาหนทางไปหาเมฟิสโตได้หรือเปล่านะครับ